มามาพบกันคู่แรกเลยนะครับ ในคลาส acting นะครับ คู่นี้เล่นเป็นคู่รักกันได้สมจริงสมจังมากๆจนคนชมเลยนะครับว่าโอ้โหเขาเล่นเนี่ยเหมือนเป็นคู่รักจริงๆดูแล้วอินเหลือเกินนะครับเชิญน้องพัดกับน้องบอยครับ ใช่ไหมในคลาส acting เล่นเป็นคู่รักกันใช่ไหมครับ บอกเล่นได้สมบาทสมบทบาทมากแล้วก็ร้องเพลงคู่กันด้วย
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมครับอันนี้ต้องถามบอยก่อนว่า เรามี เรามีกุศโลบายหรือมีวิธีอย่างไรถึงได้ดึงเอาความหวานความสวยของน้องพัดออกมาได้ถึงขนาดนั้น
จริงๆแล้วน้องพัดก็สวยอยู่แล้วนะฮะ
คนบ้า
<laughs> เลยทำให้บิวง่ายหน่อยฮะ
<laughs> ค่ะ
ฮะ
ตอนก่อนที่ก่อนที่จะแสดงละครพูดอะไรกับน้องพัดหรือเปล่า
ก่อนจะแสดงละครเลยครับ
มีพูดอะไรหรือเปล่าว่า น้องพัดสวยจริงๆนะแบบ
อืม
พี่บอย
ไม่แน่
มองน้องพัดแล้วจะกระตกหลุมรักเลย
ตกหลุมรัก
เจ็บไหม
<laughs> เจ็บไหม
ดึงอารมณ์ไงดึงอารมณ์ดึงอารมณ์น้องพัดให้ออกมาแสดงความหวานได้อย่างเต็มที่
ฮะ
ครับเอาถามก่อนว่าเพราะว่าร้องเพลงได้หวานทั้งคู่เลยนะครับ ต่างคนต่างมีส่วนช่วยเหลือซึ่งกันและกันไหมอย่างน้องพัดครับน้องบอยมีส่วนช่วยอะไรน้องพัดบ้างไหมในการที่จะดึงความหวานความสวยแล้วก็ความเป็นคู่รักความอินในอารมณ์ใน feeling ที่ออกมาเนี่ย น้องบอยมีส่วนช่วยไหม
ก็จริงๆแล้วร้องเพลงคู่กับพี่บอยง่ายนะคะ เพราะว่าพี่บอยหล่อ
อืมนะ
อวยกันเอง อวยกันสองคน
คือคือพี่บอยเขาจะทำให้มีความรู้สึกว่าอินเข้าไปได้ง่ายกว่า เพราะว่าเล่นเก่ง
อืม
สมบทบาทมากค่ะ
คือเห็นหน้าเขาเห็นหน้าตาเห็นมองเข้าไปในดวงตาอารมณ์มันก็อ่อนไหวไปเองเลยอย่างนั้นเลยหรือเปล่า ประมาณนั้นเลยนะ
ค่ะ
ครับน้องบอยล่ะครับน้องบอยน้องพัดมีส่วนช่วยอะไรบ้างไหมในด้านอารมณ์
อ่าก็ พัดชาก็เป็นเป็นคนที่อินกับ character ของ นักร้องที่โจทย์ที่ได้รับมาฮะได้ดีอะครับ
อืม ครับ อืม
ก็มันก็เลยทำมันก็ส่งให้ผม ร้องได้มีความรู้สึกที่
เพราะฉะนั้นไม่ยากถ้าคนหนึ่งมีอารมณ์ไปกับเพลง
ครับผม
อีกคนหนึ่งก็จะมีอารมณ์ตามไปด้วยใช่ไหมครับครับเอาละครับ
ครับผม
เรามาฟังความหวานหวานนะครับของคู่รักคู่นี้กันดีกว่าน้องบอยและก็น้องพัดครับ
ขอบคุณครับ
ครับ Commentator ครับสำหรับสามเพลงนี้ผมให้คอมเมนต์ด้วยนะครับ ต้องคอมเมนต์ด้วยนะครับเพราะฉะนั้น เชิญฟังอ้าว คุณโจไปไหนแล้วฮะ โอเคครับอ่ะ นะครับ คงไม่มีใครปฏิเสธใช่ไหมครับว่าเรื่องของความรักเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์จริงๆ นะครับเพลงนี้คือเพลงมหัศจรรย์แห่งรักจากน้องพัดและน้องบอยครับ วี แปด และ วี หก
เมื่อใดหัวใจ กระวนกระวายสับสน หวั่นไหวเพราะใครบางคน โดยไม่มีสาเหตุ
ปล่อยมันเป็นไป และเพียงเราลองเปิดใจ จะพบว่ามีบางคนพิเศษเกิดขึ้นในใจเปลี่ยนโลกทันใด
มหัศ
มหัศจรรย์แห่งรัก
จรรย์แห่ง
สร้างสรรค์พลังอันยิ่งใหญ่
ต่างคนอยู่ไกลแสนไกล กลับมาอยู่เคียงชิดใกล้
ก่อฝันในใจด้วยรักและความผูกพัน เมื่อเธอสบตากับฉัน ต่างพบว่าใจยังไว้วัน เป็นนาทีที่สำคัญ จดจำต่อไปแสนนาน
โปรดฟังภาพพันภาพยังไม่จางไม่เลือนลางจากหัวใจ
ดังเหมือนถูกแรงดึงดูด ใจเธอกับฉันไว้เคียงคู่กัน
หากเมื่อใดที่กายต้องห่าง
จะอ้างว้างเพียงใดเงียบเหงาในใจเท่าไร มหัศจรรย์แห่งรัก สร้างสรรค์พลังอันยิ่งใหญ่
ต่างคนอยู่ไกลแสนไกล กลับมาอยู่เคียงชิดใกล้
ก็ฝันในใจด้วยรักและความผูกพัน อบอุ่นดังดวงตะวัน อ่อนหวานละมุนดังแสงจันทร์ เมื่อเราเอื้อมมือถึงกัน
โลกคล้ายหยุดหมุนชั่วกาล
จะมีเพียงฉันและเธอข้ามผ่านเกิดคืนวันอันสวยงาม จะมีเพียงฉันและเธอข้ามผ่านเกิดคืนวันอันสวยงาม
น้องบอยกับน้องพัดนะครับ วี แปด และ วี หก ครับ เชิญคุณโจครับ
ครับ คู่นี้เขารักกันจริงๆหรือเปล่าครับ แต่แต่ดูเนียนนะดูรักกันมากเลยคือไม่รู้จะคอมเมนต์อะไรนะครับเพราะว่าเอาคนเสียงดีกับคนเสียงดีมาเจอกันมันก็กลายเป็นเสียงดีดีไปหมดเลยครับ
ตัวเสียงดีทั้งคู่นะคะ แล้วก็ ไปดูดเลย <laughs> ตื่นเต้นไปด้วย ดีทั้งคู่ร้องเพราะค่ะ แต่คราวนี้ มันจะมีท่อนที่พี่เชื่อว่ารักกัน กับท่อนที่พี่ไม่เชื่อว่ารักกัน เวลาร้องช่วงแรกๆพี่ไม่เชื่อว่ารักกัน แต่พอเดินเข้ามาด้วยกันแล้วแสดงท่าทางพี่เชื่อว่ารักกัน ต้องไปแก้ไขถ้าเกิดต้องร้องเพลงคู่ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะขอบคุณค่ะ
เชิญคุณเป็ดครับ
การร้องเพลงคู่นี่มันยุ่งยากนะครับ มันมีอะไรที่ต้องทำมากกว่าร้องเดี่ยวเยอะนะครับ ตรงของบอยนะฮะบอย บอยต้อง คงต้องใช้ระยะเวลาฝึกนิดหนึ่งในการประคองเสียงให้ให้ แม่นยำกว่านี้นะครับ ออของพัดเนี่ยพัด พี่ไม่ค่อยได้เคยได้ยินพัดใช้เสียงแบบนี้แต่พี่ว่าดีนะ ใช้เสียงแบบที่มีลม บ้างเนี่ย ก็ทำให้เราดูทำให้มันฟังเพราะนะครับแล้วก็ทำให้เราดูน่ารักขึ้นด้วย อีกอันที่พี่อยากจะเพิ่มตรงพัดนิดนึงก็คือว่าตอนเราร้อง ตอนเราร้องเดี่ยวเนี่ยใช้เสียงแบบนี้ดีแล้วนะครับพอมาร้องคู่กับบอยร้องเป็นภาษาดนตรีเขาเรียกเป็นคู่แปดคือร้องโน้ตเดียวกันแต่ว่าอยู่คนละออกเตฟนะฮะ พี่อยากให้เราเติมเนื้อเนื้อเสียงเข้าไปอีกนิดหนึ่งนะครับมันฟังแล้วมันโดนเสียงบอยเขากลบหมดนะครับแต่ว่าตรงนี้ก็คงเป็นประสบการณ์ที่ค่อยๆเรียนรู้ไปร้องเพลงคู่แต่ละเพลงมันไม่เหมือนกันนะครับแต่รวมๆแล้วก็ น่าอิจฉานะฮะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
นี่ก็คือน้องบอยและน้องพัดนะครับ วี แปด กับ วี หก ครับ น่ารักมากครับ และเพลงมหัศจรรย์แห่งรัก ใครจะรู้นะครับ ความรักมันมหัศจรรย์จริงๆนะครับ สองคนนี้อาจจะรักกันจริงๆก็ได้